น้องขวัญ
ขวัญนะครับผมอายุเท่าไหร่เอ่ย
อายุสิบหกค่ะ
โอ้
สิบหกปีนะครับช่างเยาว์วัยเหลือเกินนะครับ
รับชมจากที่ไหนอยู่คะตอนนี้
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีอ่ะโอเคค่ะโอ้มีเสียงบิ้วด้วยอ่ะ
ทำไมถึงกรี๊ดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออข้าวหลามคงอร่อยนะครับผมครับข้าวหลามหนองมนอ่ะน้องขวัญครับผมรักเอย love full ที่จำไม่มีวันลืมของน้องขวัญเป็นยังไงครับ
คือแบบหนูชอบเพื่อนหนูที่แบบเขาเป็นเกย์หนูก็รู้เขาเป็นเกย์หนูก็ชอบเขาอะค่ะ
โอ้โหหัวอกเดียวกันเนาะ
หัวอกเดียวกันค่ะ
แต่ก็ยังชอบอยู่
ไม่เป็นไร มันจะผ่านไปค่ะเชื่อพี่
แล้วหนูจะเข้มแข็งมากขึ้น
ไม่น้องก็จะไม่ชอบแบบผู้ชายที่มีลักษณะคล้ายๆกันต่อไป
แล้วก็จะเป็นต่อไป
เพราะนั่นคือเราไม่ใช่
เรื่อยๆ
ไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวก็จะทำใจได้แหละแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะผ่านมันไปได้แล้วเราก็จะได้ดูออกด้วยว่าใครเป็นยังไง
ก็ขอให้
เออ
อ๋อค่ะ
เจอรักที่ดีในเร็ววันนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
โอเคโทรมาแล้วสิ่งที่จะต้องทำคือ
request
Request เราสองคนอยากให้เราสองคนทำอะไรครับ
ให้พี่สองคนร้องเพลงคู่กันค่ะ
ค่ะ
ได้ไหม
ร้องเพลงอะไรคะ
เพลงนี้ดีกว่าขึ้นมาแล้วร้องตามแล้วกันนะครับ
ค่ะ
หากความรักเกิดในความฝันเราจงคิดโดยไม่รู้จักกัน
ปฏิทินไม่บอกคืนละวันอย่างที่ฉันไม่เคยต้องการอยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
ไม
ไอ้
่
เราควรจะออกอัลบั้มด้วยกันนะหรือเปล่าไม่
ดีมาก ต้องหาโปรดิวเซอร์ก่อนอันดับแรก
อ่าถูก
พี่แอม
ครับผม
นะคะ
ค่ะ
พี่แอมหน้าฟินมากอ่ะ
พี่อินในการร้องเพลง
เขาเป็นคนชอบร้องเพลงเป็นเรื่องธรรมดา
ตรงไหนอ่ะพี่
อ๋อค่ะ
เหมือนหมีในสติกเกอร์ไลน์แหละ
ตรงไหน เออนั่นแหละตั้งใจไม่ดีเหรอครับอ้าวน้องหัวเราะคือน้องฟินหรือว่าน้องตลกหรือว่าน้องช่างมันเถอะครับปล่อยให้มันผ่านไปนะครับ
อ่าน้องขวัญค่ะตอนนี้น้องขวัญมีสิทธิ์ที่จะ request ได้หนึ่ง เอ็ม วี อยากจะฟังเพลงอะไรคะ
คือเธอเท่านั้นค่ะ
อ่าพาราต้า
คือเธอเท่านั้น โปรต้านะตึงตึงโตตาตึงตึงชอบมากเพลงนี้นะครับผมเดี๋ยวเปิดให้แน่นอนครับ
อ่ะขอบคุณน้องขวัญมากเลยนะคะวันนี้ที่โทรมาพูดคุยกับเรา
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
โอเคค่ะบ๊ายบาย